สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดคนนี้อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะกับช่วงเช้าอย่างนี้เนาะจ๊ะพี่จ๋ามาดูกันว่า Lucky Neko เขาจะให้เจเท่าไหร่นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็เช่นเคยจ้ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ มาจ้ามาให้กำลังใจเจ๊หน่อยด้วยการอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าไปเลย เอาที่เบ็ดสามก่อนจ้ะพี่จ๋า สามสิบโยกพอกระเทินนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็นะจ๊ะพี่จ๋าฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยเด้อ เจ๊ก็ต้องขอบคุณนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับการติดตามที่ติดตามอยู่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าขอบคุณที่เอ็นดูเจนิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะ แล้วก็แอบมีข่าวดีมาบอกว่าเร็วๆนี้จะจัดกิจกรรมให้นะจ๊ะพี่จ๋านะฝากติดตามช่องด้วยเด้อแล้วจะได้ร่วมสนุกไปด้วยกันจ้า โอเคเดี๋ยวดูเกมก่อนอืมยังไงจ๊ะ ยังไงก่อน เอ เออทุนสองร้อยขนาดนี้อุ๊ยดอกนี้เต็มกราฟสวยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้อง เออดอกนี้ต่อสิจ๊ะเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์จ้าเอาจังไดหนึ่งบาทห้าสิบก็มา ต่อสิจ๊ะเออสามบาทสามสิบสตางค์ยังไง อือหือรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟของเจนี่ซูเปอร์เมกะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามพระรามเจ็ดยอด ไปต่อเงียบกริบเงียบกริบอือหือ ยังไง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 โอ้โห ช่วงนี้เล่น Lucky Neko ทุนเท่าไหร่กันบ้างเอ่ยเล่นเวลาไหนปลายสิบโยกวัดใจก่อน โอ้โหเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ สิบมาไม่ถึงบาทเอายังไง หมดรอบหมดรอบ ไปซื้อดูสิโอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเอาเบ็ดลงก่อนเยอะโพดโอ้โหเงินไม่ถึงไม่ใช่อะไรหรอกปารอบนี้ลองซื้อดู ร้อยห้าสิบบาทอือหือเป็นแต่ไหวอยู่จ้ะพี่จ๋าเนาะก็หมดไปเลยสิจ๋าเงินน่ะเออเหลือแปดสิบกว่าบาทมาต้องได้คืนนะ จะซื้อเมื่อกี้ก็สองร้อยกว่าบาทก็พอดีเกิน เจมาอือหือ ดอกนี้ โอ้โหครึ่งทางแล้วยังไม่เห็นยอดเลยเอา เจมาหกบาท มาบเขาให้คูณสิบสอง รอบสุดท้าย โอ๊ย ขาดทุนย่อยยับจ้ะพี่จ๋า ร้อยห้าสิบบาท โอ้ ไม่พูดดีกว่า สุดยอด สุดยอด กินเงินไปสุดยอดเลย โอ้ จะหมดตัวไหมนี่ เป็นตาหมดแถววะ อื้อฮือ อื้อฮือ ยังไง เงียบกริบ เคมาดอกนี้ปั๊บเขาให้ สามบาทยี่สิบสตางค์ ต่อด้วย เอ เออ เออ หนึ่งบาทหกสิบสตางค์ ดอกนี้ อืม ยังไง ได้โปรดลงมาช่วยชีวิตเจ๊หน่อย เออ ๆ ลงไปเลยจ้ะพี่จ๋า scatter โอเคจ้า free game bet สองว่าจั่งไหนขอได้ช่วยชีวิตที่ลงทุน ร้อยห้าสิบบาทเมื่อกี้ โปรดคืนฉันมา อื้อฮือ ดอกนี้ สองบาทสี่สิบสตางค์ เคมา แซลมอน อื้อฮือ ห้าบาทหกสิบสตางค์จ้ะพี่จ๋า ใบพัดใบใจ เงียบกริบ เงียบกริบ เออ คูณหก เออ ยังไงต่อ Oh my god คูณอีกแล้ว แต่ว่าจ่ายกันเลยนะ Lucky Neko อา เคมา สิบเก้า บาทจ้ะพี่จ๋า ต่อด้วยคิว หนึ่งบาทหกสิบสตางค์ สิบมา หกบาทสี่สิบสตางค์ต่อ เอาเขาปั้นมาปั๊บเขาให้ เออ สิบสอง เงียบเวอร์ อุ๊ย ดอกนี้ เออ ดอกเดียวรู้เรื่อง สองร้อยยี่สิบ บาท สวยงามพระรามเจ็ดยอด ต้องอย่างงี้สิจ๊ะพี่จ๋านะ เออ super mega มาแล้วจ้ะ มา ได้คืนแล้วแหละ ร้อยห้าสิบ เมื่อกี้ ต่อด้วยดอกนี้ สามร้อยแปดสิบสี่ บาท เลิศ สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอด อื้อฮือ super mega สามร้อยแปดสิบสี่ บาทจ้ะพี่จ๋า รอบสุดท้าย อื้อฮือ ไปจ้ะ free game สิบโยกของเราว่าจั่งใด เลิศ หกร้อยห้าสิบเก้า บาท เลิศ เลิศเปล่าล่ะ อื้อฮือ บอกแล้วจ้า ไปต่อ ไปต่อ รีบไต่เลยจ้ะพี่จ๋า อื้อฮือ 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 ดอกนี้ เก้าบาทยี่สิบ ต่อด้วย สองบาทสี่สิบ ต่อด้วย สองบาทสี่สิบ เช่นเคย ดอกนี้ สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ ต่อด้วย เจ็ดบาทยี่สิบ จ้ะพี่จ๋า เคมา เออ สิบมา สิบสองบาท ยังไงดอกนี้ เออ มา ดอกนี้ เออ หกบาทสี่สิบสตางค์จ้ะพี่จ๋า ยังไง มันเป็นยังไง วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะจ๊ะพี่จ๋า พรุ่งนี้นะ เออ ใครมีเลขมงคลนะ บอกด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า สิบโยกว่ายังไงเนาะ หมดรอบ หมดรอบ อ่า แมวทองลงขนาดนี้ว่าจังได เจ็ดสิบหกบาทจ้ะพี่จ๋า เอาดอกนี้ เออ หนึ่งร้อยแปดบาท เลิศ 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 ทิ้งท้ายด้วยเลิศ ทิ้งท้ายได้เลิศเวอร์ ปาจ้า ปาจ้า รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนบักอีบ อืม เขาปั้น หนึ่งร้อยสิบห้าบาท เอาได้อยู่แก เอมาดอกนี้ยังไง หกบาทสี่สิบสตางค์จ้ะพี่จ๋า เขาปั้นกับวาย เออ ยี่สิบแปดบาทแปดสิบ เอ้า ยังไง เอต่อ อือหือ สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์จ้ะพี่จ๋า ปาจ้า รางวัลก้อนโตก้อนจ่ายก้อนเอฟของจีนในรอบนี้ว่าจังได หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท เคมา ปาปา โอ้โห กดผิดแล้วหนึ่ง ปาสิบโยก เงียบกริบ อุ๊ย เข้าฟรีเกมเบ็ดแปดจ้ะพี่จ๋า เอามา มาลุ้นกันมารอบสอง ฟรีเกมจะช่วยชีวิตเจ๊ไหม จะไปให้ถึงฝันไหมนะพี่จ๋ากับเบ็ดแปดฟรีเกมรอบนี้ปะ โอ้โห แต่ยังไม่ลงเลยเว้ย อ่ะเจ๊มา มาพอให้เก้าบาทเองเหรอ อื้อหือ เงียบกริบ โอ้โห เป็นตาบะได เป็นตาบะได อ๋อ สามสิบหกบาท ข้าวปั้น โอ้ไม่ใช่ข้าวปั้น แซลมอนพูดผิด ดอกนี้ สิบหกบาท เอายังไง ยังเงียบอยู่ เออเฮ้อ สิบหกบาท คิวมา อ้อ สามสิบสองบาทจ้ะพี่จ๋า ใบพัดใบใจ เออ เจ็ดสิบหกบาท ปะจ้า รางวัลก้อนโตก้อนจ่ายก้อนเอฟของเจนิในรอบนี้ว่ายังไง สองร้อยสิบหกบาท เออ สวยงามพระรามเจ็ดยอด มา อือหือ ลงมาคูณสิบแปด เจมา สิบสี่บาทสี่สิบ โอ้โฮ รางวัลรวมจ้ะพี่จ๋า รางวัลรวม สองร้อยสี่สิบ บาท เออ เหอะ บิด แปด โอเคจ้ะ กำขี้เดียกำตดปลอบใจตัวเอง ดีกว่าไม่ได้อะเนาะ อื้อฮือ เก้าสิบหก เลขบ่มัก เจมา ว่าจั่งใด ป๊าบเข้าให้ ไม่ถึงบาท ไม่มีต่อเลยนะประเด็น อะ แล้วก็เงียบเลย บ่ไหว บ่ไหว ไปที่เลขมงคล เออ สิบแปด บาท คิวมา สามบาทหกสิบ เคมา ดอกนี้ป๊าบเข้าให้ เออ สิบบาทเจ็ดสิบเก้า จ้ะ เจมา อื้อฮือ เก้าสิบเจ็ด ร้อยแปด ร้อยแปด นะจ๊ะ อย่าเป็น ร้อยสิบเอ็ด นะ เดี๋ยวจะเป็นคน อีสาน <gasps> ขำแล้วหนึ่ง มุกอิหยังก่อน เจมา ต่อด้วย เออ ต่อด้วย เออ ต่อด้วย เออ ต่อด้วย เอ๊ย สวย ร้อยเก้าสิบสี่ บาท เลิศ ต่อด้วย เออ คอมโบต่อเนื่องอย่างงี้สิจ๊ะ เจมาต่อไม่ถึงบาทไม่เป็นไร โอเคจ้ะ รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจนิดในรอบนี้ว่าจั่งใด ว่าจั่งใด ว่าจั่งใด เห็นไหม สวย สวยมาก มาจ้ะ เออ ดอกนี้ สิบ มา เออเหอะ อื้อฮือ มา สิบ โยก ยังไง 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 หมดรอบเฉย หมดรอบหน้าตาเฉย ขอได้ไหม ขอแบบแตกแบบล้างตาน่ะ สักรอบ สักรอบได้ไหม คิวมา ป๊าบ สามบาทหกสิบ ยังไงดอกนี้ เออ ร้อยสี่สิบสี่ บาทจ้ะพี่จ๋า เอ๊ย ยังไง เป็นยังไง โอเคจ้ะ แล้วก็ซื้อดูซิ ตัดสินใจซื้อดูไปเลยจ้ะพี่จ๋าว่า สามร้อย บาทจะได้คืนมาเท่าไรจ้ะพี่จ๋า นะ จะซื้อเบ็ดเก้าก็ โอ้โฮ บ่น่าไหว บ่ถึงหรอกนะ แค่นี้ก็พอ เบ็ดสี่ก็พอ มา โอ้โฮ คูณแปดจ้ะพี่จ๋า ยังไงดอกนี้ อื้อฮือ คูณสิบสองเข้าให้ ต่อไหมจ๊ะดอกนี้ เออ หนึ่งร้อยสิบ ได้ยัง ได้ยัง ยังไม่ถึง สามร้อย นะจ๊ะพี่จ๋า แต่ครึ่งทางแล้ว ขอแบบแตกแบบล้างตาได้ไหม เออ มาแมวทองลงอย่างเดียวเลยจ้ะดอกนี้ ดอกนี้ อุ๊ย แตกในไหม ได้โปรดแตกเหอะ เออ อื้อฮือ เลยนะ เมื่อกี้เห็น ดอกนี้ อื้อฮือ เลยอีกแล้ว อื้อฮือ อา แถวสุดท้ายว่ายังไง ได้โปรด ได้ โอ้โฮ เลย อื้อฮือ มาให้ลุ้นนะ เบรกจักนิดจักหน่อยก็ไม่เบรกนะจ๊ะพี่จ๋า โอ้โฮ เป็นส่อแววมาก ส่อแววเกลือจ้ะ สามร้อย เป็นแต่ว่าได้คืนว่ะ เจมา สิบเก้า บาท อ้าว ยังไง สิบ มา สามสิบแปด บาท อ้าว ต่อด้วย เอ มา ห้าสิบเจ็ด บาท อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งจะถึง สามร้อย ไหม ถึง เก็บเล็กผสมน้อย ตอนนี้ก็คือตาม ตามทุนที่ลงทุนไป สามร้อย เมื่อกี้คืนนะ ว่ายังไงแมวทองลงอย่างเดียว โอ้โฮ Oh my god โอ้โฮ ขาดทุนไปตั้ง ห้าสิบห้า บาท Oh my god เจ๊ว่าเจ๊พอก่อน ก็ถือว่าได้กำไรประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท ก็ถือว่าเป๊ะปังอยู่นะจ๊ะพี่จ๋า สำหรับวันนี้เนาะ ก็เช้า ๆ สาย ๆ อย่างงี้ด้วยเนาะ เนาะ Lucky Neko อาจจะยังไม่ตื่น เขาอยากจะนอนอยู่ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์คลิปนะจ๊ะพี่จ๋า ใครยังไม่ติดตามช่องก็ติดตามเด้อ แล้วเจอกันในคลิปหน้าจ้าพี่น้อง